สวัสดีค่ะเพื่อนๆของ podcast Kru Beyond นะคะ กับการอ่านบทวรรณกรรมจีนอมตะเรื่องสามก๊ก ในหนังสือชื่อสามก๊กฉบับนอกทำเนียบ ขงเบ้ง เล่าเป็นภาษาไทยโดยยาเส้น ซึ่งยาเส้นนั้นน่ะนะคะ ได้นำตำนานสามก๊กมาเล่าในแบบที่แหวกแนวออกไป จากฉบับแปลไทยที่เคยมี เพราะเขานะคะต้องการเขียนให้เป็นเรื่องที่อ่านเล่นเบาๆสบายๆ มารับฟังกันได้เลยค่ะ
สู่ขอไต้เกี้ยวเสียวเกี้ยว ปารัดซ้ายขวา ซึ่งเราทำไว้ชื่อว่าหยกหลง ในวงเล็บมังกรหยก กับกิมฮอง ในวงเล็บหงส์ทอง ข้าจะกอดนางสองเกี้ยวไว้ทั้งซ้ายขวา ให้มีความสุขทุกเวลา มิให้อนาทรเลย สามก๊กฉบับเจ้าพระยาพระคลัง สองดรุณีสคลานโฉมแห่งง่อก๊ก ผู้มีชื่อเสียง ระบือลือเลื่องไปทั่ว ทั้งวุยก๊กและจกก๊ก นางนั้นคือไต้เกี้ยวผู้พี่ และเสี่ยวเกี้ยวผู้น้อง สองนางเป็นธิดาของเกี้ยวเซียน ไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยว งดงามยิ่งกว่ามาลานานาพันธุ์ นางทั้งสองมิได้ผัดแป้งแต่งหน้า ปรุงกระแจะจันแม้แต่น้อย แต่สองแก้มนั้นนวลปลั่งชมพูอยู่เป็นนิจ ยามล้างหน้าแล้ว น้ำที่ใช้ล้างกลับปรากฏเป็นสีชมพูจางๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ เย้ายวนใจนัก สองนางมิเพียงงามโฉมเท่านั้น สติปัญญาของนางยังเฉียบแหลม สมเป็นยอดดารุณีที่เคียงคู่วีรบุรุษยิ่งนัก กล่าวฝ่ายซุนเซ็กจิวยี่ อายุได้สิบแปดปี ร่ำเรียนวิชาทั้งปวงสำเร็จแล้ว ท่านอาจารย์ผู้สอนจึงเอ่ยปากกับบิดาของจิวยี่ว่า ตนจะขอเป็นพ่อสื่อไปสู่ขอไต้เกี้ยวเสี่ยวเกี้ยว ให้กับซุนเซ็กจิวยี่ จะเห็นเป็นประการใด ผู้เฒ่าจิวยินดียิ่งนัก จึงจัดข้าวของให้อาจารย์นำซุนเซ็กจิวยี่ไปที่บ้านเกี้ยวเซียน อาจารย์นำสองศิษย์หนุ่มเข้าไปคำนับเกี้ยวเซียนแล้วแจ้งจุดประสงค์ เกี้ยวเซียนได้ฟังมิว่าประการใด กลับลุกหายเข้าไปข้างในเป็นช้านาน น้ำร้อนน้ำชาก็มิได้ยกออกต้อนรับ ขณะที่ทั้งอาจารย์ศิษย์กำลังนั่งกลุ้ม ก็มีคนรับใช้เข้ามาแจ้งว่า ท่านผู้เฒ่าเกี้ยว ท่านวานให้คุณชายทั้งสองช่วยธุระสักเล็กน้อย เหตุด้วยแพะตัวผู้สองตัวของบ้านนี้ ไปชนกันอยู่ที่ปากทางเข้าหมู่บ้าน ไม่ยอมเลิกรากว่าครึ่งวันมาแล้ว วานคุณชายไปช่วยนำแพะสองตัวกลับบ้านทีเถิด สองศิษย์นึกหลากใจ คิดไปคิดมาก็ทราบว่านี่คงเป็นแผนทดสอบกำลังและสติปัญญา จึงรีบตามคนใช้ออกไป ครั้นถึงปากทางเข้าหมู่บ้าน ก็เห็นแพะตัวผู้กำลังขวิดกันอย่างเอาเป็นเอาตาย
จิวยี่ซุนเซ็กมิได้เดินตรงเข้าหาแพะ แต่เขากลับเดินไปหาต้นหม่อน พบแล้วจึงเด็ดใบหม่อนมาหอบใหญ่ แล้วเหวี่ยงเข้าไปข้างๆตัวแพะ แพะทั้งสองเหน็ดเหนื่อยหิวโหยอยู่นานแล้ว ครั้นเห็นอาหารโอชะ จึงสะบัดแยกจากกัน ต่างตัวต่างขบเคี้ยวกินใบหม่อนเอร็ดอร่อย พออิ่มหนำ จิวยี่ซุนเซ็กก็จูงแพะออกมาได้โดยสะดวก พอเกี้ยวเซียนเห็นเข้าก็หลากใจ เอ่ยปากชมเชยว่า คุณชายไปจับแพะมาได้ไวแท้ ไม่ทราบว่าใช้กลวิธีประการใด จิวยี่ตอบว่า ลำพังข้าพเจ้าพี่น้องก็มีกำลังวังชา พอที่จะจับแพะแยกออกได้ แต่มาคิดว่าหากทำเช่นนั้นก็จะเหนื่อยเปล่า ด้วยแพะกำลังหน้ามืดตามัว ลากมันออกมาแล้ว เดี๋ยวมันก็ชนกันอีก เสียเวลาไปจับใหม่ กับทั้งหากใช้กำลังจับมัน ก็อาจทำให้มันบาดเจ็บได้ง่ายๆ ข้าพเจ้าเห็นว่ามันขวิดกันมาครึ่งวันเช่นนี้ คงจะอ่อนล้าหิวโหย จึงเอาอาหารโปรดเข้าล่อหลอกพวกมัน เมื่ออิ่มท้องแล้ว ความโกรธแค้นก็บรรเทาเบาบางไปเอง ข้าพเจ้าจึงจูงมันกลับมาส่งท่านโดยง่าย เกียวเซียนเอ่ยชมเชยสองหนุ่มว่าเยี่ยมเยี่ยม รู้เขารู้เรา ร้อยศึกบ่พ่าย นี่แม้จะเป็นเหตุการณ์เล็กๆ แต่มันก็ต้องใช้ปรัชญาเดียวกัน พวกเจ้าไม่เสียทีที่ร่ำเรียนกับอาจารย์ผู้ปรีชา ว่าพลาง เกียวเซียนยกถ้วยชาให้อาจารย์ ไต้เกี้ยวยกน้ำชาให้ซุนเซ็ก ส่วนเสี่ยวเกี้ยวยกน้ำชาให้จิวยี่ พิธีสู่ขอเป็นอันบรรลุสมประสงค์ ฝ่ายอาจารย์จึงเอ่ยถามว่า เมื่อใดจึงจะให้ฝ่ายชายมารับตัวเจ้าสาว เกี้ยวเซียนกล่าวเป็นในว่า ดารุณีสคราน คู่ควรวีรบุรุษเท่านั้น จิวยี่ซุนเซ็ก เข้าใจความในที่ว่า
ขณะนี้แผ่นดินเป็นจลาจลวุ่นวาย ต่างฝ่ายต่างชิงกันเป็นเจ้า ขอให้จิวยี่ซุนเซ็กแสดงความปรีชาสามารถ ตั้งตัวเป็นใหญ่ เป็นปึกแผ่นเสียก่อน จึงจะมารับเอานางไต้เกี้ยวเสียวเกี้ยวไปได้ ซุนเซ็กจิวยี่ สองพี่น้องร่วมสาบาน ปักใจเด็ดเดี่ยว ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กัน จนซุนเซ็กได้เป็นใหญ่ เหนือดินแดงกังหนำอันอุดม
ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ Kru Beyond ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับการอ่านหนังสือเล่มถัดๆไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ